แจ้งข่าวดีรัฐปรับเพิ่มเงินค่าแรงขั้นต่ำให้แล้ว เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม หกห้า นี้ จังหวัดไหนที่ได้บ้าง คุณจะได้คนละเท่าไหร่ต่อเดือนต่อวัน ดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้พบกับบุ๋มในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครบ้างที่เป็นผู้ใช้แรงงานกันบ้างนะคะ ซึ่งการปรับค่าแรงขั้นต่ำณปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็ได้มีการอนุมัติแล้วก็เห็นชอบจากครม.กระทรวงแรงงานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแหละนะคะ ก่อนหน้านี้บุ๋มก็ได้มีการทำคลิปวิดีโอบอกไปแล้วนะคะ ทีนี้บุ๋มจะมาแจกแจงให้ทุกคนได้ดูนะว่าจังหวัดไหนภาคไหนที่มีการปรับขึ้นค่าแรงกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ แต่ก่อนไปรับชมนะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรก บุ๋มก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า นี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นค่าจ้างใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ค่าจ้างใหม่เนี่ยตกวันละ สามร้อยห้าสิบสี่ บาทจะได้ สาม จังหวัดแรกนะคะ ก็คือชลบุรีระยองแล้วก็ภูเก็ต อันนี้เขาน่าจะแยกเป็นโซนท่องเที่ยวหรืออะไรสักอย่างนะคะ ทีนี้ สามร้อยห้าสิบสาม บาท หก จังหวัดนะคะ กรุงเทพมหานคร นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการ แล้วก็สมุทรสาครค่ะคนละ สามร้อยสี่สิบห้า บาทต่อวันนะคะ หนึ่ง จังหวัดก็คือฉะเชิงเทราค่ะ วันละ สามร้อยสี่สิบสาม บาท หนึ่ง จังหวัดก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สามร้อยสี่สิบ บาท ทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดนะคะ ได้แก่ ปราจีนบุรี หนองคาย อุบลราชธานี พังงา กระบี่ ตราด ขอนแก่น เชียงใหม่ สุพรรณบุรี สงขลา สุราษฎร์ธานี นครราชสีมา ลพบุรี และสระบุรีนั่นเองค่ะ ใครฟังไม่ทันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย ต้องรีบอ่านไง เดี๋ยวมันแบบตาลายอะไรเงี้ย ต่อมานะคะ สามร้อยสามสิบแปด บาทต่อวันก็จะได้แก่ หก จังหวัดนี้นะคะ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร สมุทรสงคราม จันทบุรี แล้วก็นครนายกนั่นเองค่ะ ต่อมา สามร้อยสามสิบห้า บาท สิบเก้า จังหวัดด้วยกันนะคะ เพชรบูรณ์ กาญจนบุรี บึงกาฬ ชัยนาท นครพนม พะเยา สุรินทร์ ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย พัทลุง อุตรดิตถ์นครสวรรค์ ประจวบคีรีขันธ์ พิษณุโลก อ่างทอง สระแก้ว บุรีรัมย์ และเพชรบุรีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คนละ สามร้อยสามสิบสอง บาทต่อวัน ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง จังหวัดด้วยกันค่ะ พักหายใจแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อ่ะ หนึ่งเลยก็คืออำนาจเจริญ แม่ฮ่องสอน เชียงราย ตรัง ศรีสะเกษ หนองบัวลำพู อุทัยธานี ลำปาง ลำพูน ชุมพร มหาสารคามสิงห์บุรี สตูล แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร ราชบุรี ตาก นครศรีธรรมราช ชัยภูมิ ระนอง และพิจิตรนั่นเองนะคะ ต่อมาสุดท้ายเลยคนละ ส มร้อยยี่สิบแปด บาทต่อวันนะคะ ห้า จังหวัดสุดท้ายก็คือยะลา ปัตตานี นราธิวาส น่าน แล้วก็อุดรธานี ใครอยู่จังหวัดไหนบ้างนะคะ จะได้ตามนี้เลย คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ก็ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ ทีนี้ก็รอนะว่าเจ้าของกิจการเขาจะปรับให้เราได้ตอนไหนนะคะ แต่ว่าก็คือเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม หกห้า นี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ